ของแซ่บใกล้ฉันแนะนำเลยค่ะดับเบิลนัวสาขาพระพุทธบาท
ถ้ามาจากสี่แยกไฟแดงหน้าวัดพระพุทธบาทให้ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ทางไปลพบุรี
ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าพระพุทธบาท ถ้าเห็นร้านขายมอเตอร์ไซค์แล้วก็คือชะลอเลยค่ะทุกคนใกล้จะถึงแล้วร้านดับเบิลนัวร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มเลย มีอาหารให้เลือกหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานอาหารจานเดียวของกินเล่นทานเล่นมีครบทุกอย่าง มาถึงปุ๊บเมนูที่ต้องสั่งหมูจุ่มชุดใหญ่ 2-3 คนทานอิ่มถ้าไม่พอสั่งเป็นจานเพิ่มได้จานละ 49 บาท ดับเบิลนัวสาขาพระพุทธบาทเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำหรือเมนูทอด สั่งได้เลยนัวทุกครก เมนูเมี่ยงปลาทอด ปลาทอดกรอบ แล้วน้ำจิ้มแบบอร่อยมาก มีให้เลือก 2 แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มถั่ว ผักเครื่องเคียงจัดเต็ม ใครที่ชอบทานผักต้องลองเลยค่ะเมนูนี้บอกเลยนะคะ อร่อยแซ่บแล้วก็อิ่มท้องอีกด้วย เครื่องเคียงแน่นมากนะคะสำหรับเมนูนี้ และไปกันต่อที่เมนูยำยำตำตำบอกเลยสายแซ่บห้ามพลาด เมนูยำแบบใส่ปลาร้าที่ถูกใจ เมนูกุ้งชุบแป้งทอดก็ทำออกมาได้ดี ทอดแป้งได้กรอบอร่อย สายแซ่บไปกันต่อที่เมนูเหลาหอยแครงกุ้งสดดับเบิลนัวของแท้เลย มีตำปลาร้าแล้วก็ต้องมีตำไทยค่ะตำข้าวโพดกุ้งสุกเมนูหมูจุ่มมี2น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วใครสายชอบซดน้ำซุปร้อนๆแจ่วฮ้อนหมูจุ่มแนะนำเลยค่ะว่าต้องมาลองให้ได้เลยดับเบิลนัวสาขาพระพุทธบาท อร่อยไม่กักอยู่ตรงข้ามกับศูนย์โตโยต้าพระพุทธบาทฝั่งทางไปลพบุรี ร้านเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม